นี่คือภาพเหตุการณ์ในช่วงบ่ายวันที่ 7 มีนาคม 2567 ธนดล สุวรรณฤทธิ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ขณะเข้าตรวจสอบหลักหมุดสปก.2 หลัก ฝังอยู่บริเวณริมห้วยลำตะคอง ฝั่งตรงข้ามกับเขาวังหิน พื้นที่หมู่ที่ 5 บ้านกุดคล้า ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แต่อยู่ในพื้นที่ป่าตามพรบป่าไม้ 2484 ป่าเขาวังหิน
เป็นที่ลาดอย่างนี้เลย
แต่อยู่ในเขตสปกติดกับป่าไม้นะครับที่ท่านเห็นเนี่ย อันนี้คือภูเขากลับมานะอันนี้ภูเขานี่ก็ออกบริเวณรอบภูเขาเลย นะ เนี่ย เร็วจริงๆออกได้ยังไงก็ไม่รู้
ตามหลักนี่ออกได้ไหมฮะเนี่ย
ท่านดูดิมันเป็นพื้นที่เป็นป่าเนี่ย
อืม
คือเขาบอกว่าปลูกมันปลูกข้าวโพด
ครับ ครับ
นะ แต่บอกว่าแต่พื้นที่ปัจจุบันเนี่ยเห็นเนี่ยคือป่ามันออกไม่ได้ครับมันก็เป็นเหมือนที่เราไปเจอที่บ้านเหวปะกั้งอ่ะ
ครับ
เนี่ยแล้วออกไปทั้งหมด29ไร่และการออกลักษณะเนี้ยแสดงเจตนาอะไรอ่ะอันนี้คือภูเขานะ
ครับ
ท่านนะนี่ภูเขาอันนี้ออกรอบภูเขาเลยถ้ามันเป็นรีสอร์ทมันเป็นโรงแรมเนี่ยมูลค่ามันจะขนาดไหน นะเดี๋ยวเรื่องนี้
อืม
ส่งข้อมูลแล้วทางลับให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.เดี๋ยววันนี้สอบแล้วจะรื้อทั้งหมดเลยเอาจริงเอาจังครับ
การตรวจสอบครั้งนี้มีขึ้นภายหลังจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยหัวหน้าผู้ตรวจราชการ ชีวภาพชีวธรรม และผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรเข้าตรวจสอบรูปแปลงไปก่อนหน้านั้นเมื่อ1 สัปดาห์ที่แล้ว โดยเพราะว่าสปก.นครราชสีมาขึ้นรูปเชฟไฟแปลงสปก.ในลักษณะคล้ายเกือกม้า คือโค้งไปตามรูปเขาวังหินขนานไปกับลำห้วยลำตะคอง เนื้อที่ 29 ไร่ 2 งาน 46 ตารางวา และสปก.นครราชสีมาได้มอบสปก. 4-01 ให้กับเสี่ยเอ นักธุรกิจด้านโรงแรมไปแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2566 และแปลงสปก.แปลงนี้ก็มีพื้นที่ติดกับไร่แห่งหนึ่งของเสี่ยเออีกด้วย รายงานจากหน่วยเฉพาะกิจพญาเสือ ที่สืบสวนจนทราบว่าเสี่ยเอมีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านอยู่ที่แขวงรองเมือง เขตปทุมวันกรุงเทพเป็นผู้มีชื่อครอบครองสปก.จำนวน1แปลง และยังพบว่าเสี่ยเอยังอยู่ระหว่างการสำรวจและสอบสวนสิทธิ์ที่จะได้สปก.อีก7แปลงเนื้อที่รวมกันมากกว่า 83 ไร่
อาศัยโดยที่ยังไม่ได้มีรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยอาศัยช่วงสูญญากาศตรงนี้ออกแล้วก็รีบดำเนินการรวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ดูใน ใบของการรังวัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้บอกว่าอันนี้คือปลูกมันกับปลูกข้าวโพด นะครับ ซึ่งมันเป็น เรื่องของการเท็จทั้งสิ้นเลย แล้วก็พื้นที่ลักษณะที่เป็นพื้นที่คลองดังกล่าวที่ท่านเห็นเนี่ยครับมันก็ไม่เหมาะสมอยู่แล้วที่จะไปออกการออกตรงนี้เดี๋ยวเป็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.แล้วก็ทางปปท.นะครับในการที่สืบสวนสอบสวนต่อไปแต่โดยเบื้องต้นแล้วเนี่ย ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ไม่น่าจะไปออกเลยนะครับไม่งั้นปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดรื้อให้หมดครับ ผมก็ได้รับคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าให้จัดการขั้นเด็ดขาด
และในวันจันทร์หน้าตามการมอบหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
อะไรที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องแต่ถ้าพบว่าที่ไหนเป็นที่รีสอร์ท
ธนดล จะนำรายชื่อผู้ครอบครองสปก.
แล้วก็ไม่ใช่
แปลงนี้
เกษตรกรถือครองจริงเป็นนอมินีดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ไปตรวจสอบเส้นเงินว่ามีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่สปก.
แล้วหลังจากที่ได้ลงพื้นที่วันนี้แล้วอาทิตย์หน้านะครับ
นครราชสีมา รายใดหรือไม่
เดี๋ยวท่านได้สั่งการผมก็ได้รับคำสั่งจากท่านรัฐมนตรีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเมื่อสักครู่นี้เลยครับว่าให้จัดการขั้นเด็ดขาดอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้มันถูกต้องแต่ถ้าพบว่าที่ไหนเป็นที่รีสอร์ทแล้วก็ไม่ใช่เกษตรกรถือครองจริงเป็นนอมินีดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแล้วหลังจากที่ได้ลงพื้นที่วันนี้แล้วอาทิตย์หน้านะครับ ท่านได้สั่งการผมให้เข้าไปปรึกษาสำนักงานการปราบปรามการฟอกเงินปปง.ในเรื่องของการกระทำความผิดตรงนี้เพื่อปรึกษาหารือว่ามี ความผิดในด้านใดบ้างที่ปปง.จะเข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินของผู้ได้รับการจัดสรรหรือนอมินีหรือนายทุนต่างๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังเดี๋ยวผมจะจับไอ้โม่งนายทุนมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นแน่นอนครับ
การลงพื้นที่ของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นร่วมด้วยคือ รองผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พันตำรวจเอกสมรภูมิไทยเขียว ผู้กำกับการ3กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ พันตำรวจเอกณัฐชนเก่งกสิกิจ ผู้อำนวยการกองอำนวยการต่อต้านการทุจริตสำนักงานปปท.พันตำรวจโทสราวุธคำเหลือง นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการในฐานะผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อันนี้8349 วิน
รัชนีโชคเจริญ โดยการลงพื้นที่ตรวจสอบใน2จุด จุดแรกคือพื้นที่พิพาทหมุดสปก.
เลขเดียวกัน
ทับซ้อนกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บริเวณบ้านเหวปลากั้งหมู่ที่10ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา และจุดที่2คือแปลงสปก.เสียเอพื้นที่หมู่5บ้านกุดคล้าตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ตรงเนี้ย
ค่ะ
ที่พื้นที่ใน29ไร่เนี่ยได้รับการจัดสรรไปแล้ว
ทั้งหมดเลยไหม
คนเดียว
คนเดียว29ไร่เลย
29ไร่เนี่ยตามนี้เลย
อันนี้เท่ากับหนึ่งแปลงถูกไหม
อ่า
หนึ่งแปลงครับเนี่ยครับเป็น29ไร่2งาน46ตารางวาคือในกรณีนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้การจัดสรรที่ดินเนี่ยเราก็มีการประกาศว่าถ้า เกษตรกรท่านใดเนี่ยที่เข้ามาทำกินในที่ดินดังกล่าวแล้วมีความประสงค์อยากจะมาขอสปก 4-01 นะครับก็ให้มาแสดงสิทธิ์เขาเนี่ยเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ย อักษรย่อออ่างเนี่ย ได้เข้ามาทำกินในที่ดินดังกล่าวแล้วก็เลยมาขอออกเอกสารสปก 4-01 แต่เราไปสืบมาค้นแล้วว่าที่ดินดังกล่าวไม่ได้มีการเข้าทำประโยชน์จริงแล้วท่านดูดิ เนี่ยถ้าตรงนี้มันเป็นพื้นที่นะเป็นรีสอร์ทหรือเป็นอะไรเนี่ยแล้วปรับมองให้สวยมูลค่ามันจะเท่าไหร่ ให้ดูเอาความจริงมาพูดกันแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะปราบปรามจะถอนรากถอนโคนกระบวนการเหล่านี้ให้สิ้นซากเลยเดี๋ยวคอยดู แล้วเจ้าหน้าที่สปกนครราชสีมาเนี่ยไปเอื้อประโยชน์แล้วไปทำกันเนี่ยไปสวาปามกันนะผมไม่ได้กล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ของผมได้เงินหรือเปล่าถ้าได้เงินก็นำเงินตรงนั้นไปเตรียมต่อสู้คดีให้ตัวเองแล้วกัน
ส่วนในวันพรุ่งนี้ 8 มีนาคม 2567 คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
ประธานพระบรม พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ นโยบาย
หรือคปก.ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
คำว่าปฏิรูปที่ดินชื่อบอกชัดเจนว่าต้องปฏิรูปตลอดเวลา
ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเป็นประธาน จะเสนอขออนุมัติหลักการพื้นที่ตะเข็บชายแดน
ไม่ใช่อยู่กับที่
พื้นที่บับเบิ้ลโซน
และสิ่งต่างๆที่เรากำลังดำเนินนโยบายที่ต้องการปฏิรูปที่ดินให้มีมูลค่า
และพื้นที่กันชน ที่ยังไม่ได้จัดสรรให้กับเกษตรกร ห้ามจัดสรรให้เป็นพื้นที่สปก.โดยเด็ดขาด
ที่ผ่านมาชัดเจน
แต่จะเตรียมไว้เพื่อเป็นพื้นที่ป่า
8 ปีที่ผ่านมา
เป็นพื้นที่กันชนภายใต้การกำกับดูแลของสปก.
นะครับปัญหามากมายที่เกิดขึ้นกับสำนักงาน
หรือจะมอบให้กับชุมชนเพื่อรักษาป่าให้เป็นป่าต้นน้ำ
ผู้ที่เรา เรียนการ เดี๋ยวผมจะประชุมวันศุกร์นี้คณะกรรมการ ปฏิรูปที่ดิน โดยจะมอบนโยบายและขออนุมัติหลักการ ว่าพื้นที่ที่เป็นตะเข็บชายแดนหรือพื้นที่ buffer zone หรือกันชนเนี่ย ที่ยังไม่ได้จัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรเข้าทำกิน ห้ามจัดเด็ดขาด และพื้นที่ตรงนี้ จะต้อง นะครับ กันไว้เป็นพื้นที่ป่า เป็นพื้นที่กันชน ภายใต้การกำกับดูแลของสปก.หรือจะมอบให้กับเป็นป่าไม้ชุมชนให้แต่ละชุมชนมีส่วนร่วมในการรักษาป่าเป็นแหล่งต้นน้ำหากเป็นสปก.นะครับที่จัดไปแล้ว ให้พิสูจน์ให้ได้ว่าเป็นเกษตรกรจริงหรือเปล่า หรือเกษตรกร มาเป็นนอมินีให้กลุ่มทุน